เย้ สวัสดีค่ะ Tua Mim นะคะ
สวัสดีค่ะเจสซี่ค่ะ
วันนี้เราสองคนก็อยู่บ้านเนาะช่วงกักตัววันหยุดด้วยอะไรอย่างเงี้ยสถานการณ์โควิดอยู่บ้านเฉยๆ เราสองคนก็เลยจะมา react เพลงนะคะของวง 4EVE ชื่อเพลงว่าวัดปะหล่ะ แบบดูมิมอะดู MV ผ่านๆมา คือไม่ได้เคยฟังเพลงเต็มหรอก คือฟังมาจาก TikTok ด้วย ใช่ เฮ้ยน่าสนใจมากเลย อยากจะมาฟังเพลงเต็มๆ ก็เลยชวนน้องมาด้วยเพราะว่าชอบเหมือนกัน เจอใน TikTok มาเหมือนกัน <laughs> ก็เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะคะ ไปกันเลย เย้ เปิดมาก็น่ารักเลยนะ <laughs> แต่เพลงนี้เคยฟังผ่านๆนะ แต่ไม่ได้เคยฟังทั้งเพลง
ไม่ต้องกลัวซ้ำกับใคร และไม่ได้เหมือนเขาแน่นอน ได้ข่าวว่าเขาว่าดี เธอต้องดูฉันก่อน ให้เธอจองให้เธอได้เป็นที่หนึ่งฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่คู่ควร ก็เพราะว่าใจเธอมีแต่เขานี่นา แต่ถ้าเธอได้ลองคิดก็จะให้ออกมาได้รู้จักกันสักนิด Yeah แล้วเธอจะเห็นบางคนที่ใจเธอตามหา เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น อยากจะเธอมีใครมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้
Listen, I got something to say to you. I'm just the one who loves you more. Yeah, let's check it out.
เธออยู่กับเขาก็ดี แต่อยู่กับฉันจะดีกว่า ถ้าอยากจะรู้จักกัน ขอสักวันได้เปล่า นัดมาเหอะเธอจะลืมเขาแน่นอน ฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่คู่ควร ก็เพราะว่าใจเธอมีแต่เขานี่นา แต่ถ้าเธอได้ลองคิดก็จะให้ออกมาได้รู้จักกันสักนิด Yeah แล้วเธอจะเห็นบางคนที่ใจเธอตามหา เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น อยากจะเธอมีใครมาก กว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ อยากให้ลองมาวัดกันดูสักวันเธอจะได้รู้คนที่เธอมองคำอย่างฉันมันไม่ยอมรักเธอมากกว่าเขาอีกแค่เธอลอง Baby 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 I want your love. Baby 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 I need your love. ขอแค่ให้ได้รักให้ได้รักกับเธอ เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more. เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น อยากจะเธอมีใครมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ขอแค่เธอได้ลองคิดตั้งใจให้ออกมาได้รู้จักกันสักนิด Yeah วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ขอแค่เธอได้ลองคิดตั้งใจให้ออกมาได้รู้จักกันสักนิด Yeah วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ใคร
ว้าว
โอ้ยแบบ
ปังนะ สวยด้วย น่ารักด้วย ทุกอย่างคือ perfect มาก เออ
ต้องตบมือ
สวยมาก <laughs> เอาละค่ะ เราก็ดูจบกันไปแล้วนะคะ กับเพลงวัดปะหล่ะของวง 4EVE นะคะ เป็นยังไงกันบ้าง สนุกกันไหม แต่ว่าโดยรวมแล้วที่มิมดูกับน้องก็คือความคิดของมิมก็คือ ทุกอย่างคือ perfect มาก สวยน่ารักแบบ
อืม
ไม่มีที่ติเลย ชอบมากนะคะ ให้คะแนนก็ 9 เต็ม 10 แล้วกัน ยังมีแบบว่าบางอย่างที่แบบว่า แต่ก็สวยแหละ ชอบด้วย
เหมือนกันนี่เราก็ฟังแล้วก็แบบเออก็แบบแรกๆก็เฉยๆพอเพิ่มคนนั้นแบบเออมันก็แบบว่าก็ปังนะเพลงแนวออกแบบว่าน่ารักสดใสสดใสเนาะเหมาะกับคนแบบว่ายุคนี้เหมือนกันนะเป็นเพลงที่
ใช่
ค่อนข้างเข้าถึงง่ายสำหรับคนไทย
ใช่
อืม
แล้วแบบ
ยังไงก็
เขาดีไซน์ MV มาแบบ กินใจมากเลย
ใช่
สวยมากค่ะ
ยอม
perfect มาก
ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของพวกเราสองคนด้วยเนาะ
<laughs> ค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย